สวัสดีครับ วันนี้มี รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี 63 ครับ รูปสี ครึ่งองค์ยอดนิยมสุด ในปี 63 นะครับ เป็นรูป สุดฮิตของลูกศิษย์นะครับ อันนี้ เลี่ยมทองนะครับ อันนี้เป็นทอง โรงงานนะครับ ทองหรือกรอบสำเร็จนะครับ กรอบสำเร็จ ก็ประมาณ 2 กรัมกว่า รวมเลี่ยมด้วยเนี่ยก็ประมาณ 4,500 นะครับ บานนี้นะครับ บานนี้เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ ผมเอาที่ 5,000 บาทแล้วกันพี่ เอาที่ 5,000 บาท ส่วนวิธีดูนะครับ ผมเคยสอน วิธีดูแล้วนะครับ รูปรุ่นนี้นะครับ ให้ไปใครที่ยังดูไม่เป็นนะครับ ให้ไปดูที่ คลิปนะครับ คลิปที่เคยลงไว้นะครับ รูปวิธีดู แล้วก็ ผมเอารูปเก๊ ที่โดนกันเยอะๆมาให้เปรียบเทียบด้วยนะครับ รูปรุ่นนี้นะลองไปดูนะครับ ดูคลิปย้อนหลัง ส่วนรูปนี้นะครับ เลี่ยมทองแท้นะพี่นะ ทองแท้ แต่ว่า เป็นทองสำเร็จนะครับ แล้วเขาเรียกกรอบสำเร็จนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ไม่ลอกนะครับ ไม่ลอก ไม่ลอกไม่ดำ แต่หนักประมาณที่2 กรัมกว่า เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะนิยม เลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นทุนไม่แพงนะครับ เราเป็นทองแท้นะครับ ตัวหนังสือนะฮะ ตัวหนังสือชัดนะ ในตัวหนังสือจะมีเส้น 1 เส้นนะครับ วิ่งตีคู่ไปกับตัวหนังสือนะครับ ที่ลองดู ใครยังไม่ทราบก็ลองไปดูคลิป ย้อนหลังดูได้นะครับ สภาพองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ อันนี้กรอบมือหนึ่งนะครับ กรอบมือหนึ่ง เลี่ยมมาก็ ไปเลี่ยมเพื่อใส่องค์นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ รับประกันทองแท้นะครับ เอาที่ 5,000 บาทนะพี่นะ แบ่งปันไปนะ เอาแบบแบ่งปันเบาๆไปนะครับ 5,000 บาท ถือว่า ไม่ต้องไปแต่งตัวใหม่นะครับ เลี่ยมเอาไปถึงก็ของใช้ได้เลยนะครับ ราคานี้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ใครสนใจก็แอดไลน์มานะครับ ไลน์ ID นะครับ ACALLVETE นะครับ แล้วก็มีหลายรายการนะพี่นะ ลองไปดูนะครับ ลองไปดูคลิปดูครับ เปิดหลายรายการ ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ